สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้จะพาทำผัดปลาจาระเม็ดใบขึ้นฉ่ายค่ะ ค่ะ ก็จะมีปลาจาระเม็ด กระเทียมสับ พริกชี้ฟ้าแดง ต้นหอมใบขึ้นฉ่าย น้ำเปล่า พริกไทย น้ำตาล ซอสหอยนางรม เต้าเจี้ยว ผงปรุงรส ซอสปรุงรส เหล้าจีน ลงมือทำเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นหั่นพริกไว้ค่ะ หั่นเป็นเส้นแบบนี้นะคะ หั่นเป็นเส้นประมาณนี้ ค่ะ จากนั้นเป็นต้นหอมใบขึ้นฉ่ายค่ะ หั่นเป็นท่อนยาวหน่อย ทุกอย่างล้างทำความสะอาดแล้วนะคะ ก่อนทำอาหารล้างมือทุกครั้งค่ะ วางพักไว้ค่ะ ส่วนกระเทียมก็สับเอาแบบนี้นะคะ สับหยาบๆ ส่วนปลานะคะ ก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ควักไส้ออกแล้วก็บั้ง จากนั้นนำไปทอดค่ะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนค่ะ ปลาลงทอดเลยค่ะ ทอดไฟกลางค่ะ กลับข้างค่ะ รอให้สีเหลืองเข้ากันค่ะ ค่ะ จากนั้นนำขึ้นค่ะ ค่ะ จากนั้นเราจะเจียวกระเทียมให้หอมก่อนค่ะ ใส่น้ำมันลงไปสักเล็กน้อย ให้สีเหลืองค่ะ ออกสีเหลืองแล้วนะคะ จากนั้นเติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ จากนั้นปรุงเครื่องค่ะ น้ำตาลค่ะ ซอสหอยนางรมค่ะ ผงปรุงรสค่ะ เต้าเจี้ยว ซอสฝาเขียว เหล้าจีนค่ะ เหล้าจีนก็คือตัวนี้นะคะ ตามท้องตลาดมีขายนะคะ ค่ะ จากนั้นก็จะเป็นพริกไทยค่ะ ค่ะจากนั้นนำปลาลงเลยค่ะ พริกค่ะ ใบขึ้นฉ่ายต้นหอมค่ะ ผัดไฟแรงค่ะ เรียบร้อยค่ะ ปลาจาระเม็ดผัดใบขึ้นฉ่ายค่ะ เรียบร้อยค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ ตักเสิร์ฟค่ะ น่าทานมาก ขอกระดาษหน่อยค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ เรียบร้อยค่ะ ปลาจาระเม็ดผัดใบขึ้นฉ่ายพร้อมเสิร์ฟค่ะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ